อุ้ยอุ้ยปลานี่หว่า ปลาเก๋า น่าจะปลาเก๋าครับกัดแล้วสะบัดเลย อันนี้ไม่น่าจะใช่ปลาครับอันนี้น่าจะหมึก โอ้ น่าจะไซส์ดีด้วยตัวนี้ หนักเลยนะ โอ้ โอเคครับ ไซส์ถือว่าใหญ่เลย อุ้ยมีคู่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 ตามมา คู่ตามมาคู่ตามมา คู่ตามมาเอาตัวนี้ขึ้นก่อนครับเดี๋ยวคู่ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเอาคู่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 ไปไหนแล้ว เมื่อกี้คู่ตามมาครับตามมาข้างหน้าเลย อุ้ยนั่นไงเรียบร้อยนี่ครับโดนคู่เลย นี่นะครับ นี่เรียบร้อย นี่ครับหมึกหอมชายฝั่ง